ยินดีกับบัณฑิตคนบันเทิง จากรั้วมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ
ขอปรบมือรัวๆให้บัณฑิตหมาดๆจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒทั้งนักแสดงสาวโฟกัส จีระกุล จบเอกภาพยนตร์และสื่อดิจิทัล วิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคม รวมทั้งหวานใจนักร้องหนุ่มปั๊บโปเตโต้สาวใบเตยสุวพิชญ์ที่คว้าเกียรตินิยมอันดับ 2 จากคณะศิลปกรรมศาสตร์ เอกการแสดงและกำกับการแสดง ส่วนนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนก แม้จะทำงานไปด้วยและเรียนไปด้วย แต่ก็ฝ่าฟันมาได้จนจบเอกการแสดงและกำกับการแสดง คณะศิลปกรรมศาสตร์ ส่วนนักร้องหนุ่มไต้ฝุ่นกนกฉัตรแม้จะเรียนมา 5 ปี แต่เจ้าตัวก็ภูมิใจกับความสำเร็จครั้งนี้ ขณะที่หนุ่มตี๋ วิวิศน์คนนี้ถึงกับโล่งอกสุดๆ เพราะกว่าจะคว้าปริญญาใบแรกมาได้ ก็ต้องผ่านมา 2 มหาวิทยาลัยในระยะเวลายาวนานถึง 8 ปีเลยล่ะค่ะ
โอ้โหมันโล่งอกมากครับ คือผมใช้เวลาทั้งหมดก็ 8 ปีนะครับ รวมเรียนที่อื่นแล้วก็รวม drop ไปด้วยอะไรเงี้ยครับว่า คือมันอั้นมาก คือช่วงเวลาที่ผ่านมาคือแบบเราทำงานแบบไม่เต็มที่ด้วย แล้วก็ไม่สบายใจคือแบบบางทีเก็บไปฝันด้วยเฮ้ยเรายังติดวิชานี้อยู่ทั้งๆที่จริงๆเราจบแล้วอะไรเงี้ยครับ
มันเป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งที่เราไม่ต้องร้องขอของขวัญหรือร้องบอกใครว่าเราเรียนจบแล้วจริงๆมันเหมือนกับว่าเราทำหน้าที่ของตัวเองเต็มที่ในส่วนของ นิสิตมาในฐานะบัณฑิตวันนี้แล้วก็ในฐานะแสดงคนรู้สึกว่าพอเรามีหน้าที่แล้วก็รับผิดชอบแต่ละหน้าที่ของตัวเองให้ดีแล้วเราจะภูมิใจค่ะ
ส่วนอนาคตจะเรียนต่อปริญญาโทหรือไม่นั้น สาวใบเฟิร์นบอกว่าขอพักไว้ก่อน เพราะอยากทำงานให้เต็มที่ค่ะ